หกตัวตายตัวนึงไปขังไว้ที่ห้าสี่ห้าตัว กระเติงขายน้ำให้พระคเนศพระคเนศคุมมืออันนี้ร้านสุเทพสังคโลกเลยคะ เรื่องราวที่สังคโลกที่เราตั้งแต่ที่เรายังไม่ ตั้งแต่เมื่อก่อนเลยก็ป้าเป็นคนทำไร่ทำนาเหมือนกันทำไร่มันมีเสน่ห์ที่เราออกแบบมันอ่อนช้อยที่ไม่มีใครเหมือนไง
เล่าให้ฟังหน่อย
มีไป ทำน้ำเคลือบแล้วก็ทดลองน้ำเคลือบทำทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับน้ำเคลือบ เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ก็กำลังต้องค้นคว้าตลอดนะ
แล้วเป็นหลักฐาน
นี่เขาเรียกเป็นการ
ไม่ได้แล้วนะ
อันนี้เจอประมาณ อันนี้เป็นของเก่าไหม
เป็นของเก่าค่ะเป็นไม้มะค่านานแล้วอันเนี้ยมีคนมาขอซื้อแต่ป้าไม่ขายไงคนโบราณเลยเนี่ยของเก่าทั้งหมดไม่ใช่ของใหม่นะอันนี้
เหรอฮะ
อันนี้เป็นปลาอันนี้ดอกพิกุลแหละคนโบราณเขาช่างทำดอกพิกุลมันเป็นอย่างนี้ไง
ทำไม
ไหใส่น้ำก็ได้
อย่างนี้ถือว่าสมบูรณ์ไหมครับ
อันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์หมดขาดปาก
คือ
ไหน ให้ลุงทำที่ไหน สักหน่อย
นะครับ
เพจช่วงนี้ขายเพจอย่างเดียวเปิด pre-order อย่างเดียว
เพราะว่าลูกค้าไม่
ขายที่บ้าน
ใช่ไหม
ใช่แต่นี่อย่าง
นี่จะเป็นเตาเผา